สวัสดีครับทุกคนจุงกะแมวบางโพนจุงกะนูแมะเซมไซมัวเดี๋ยวแล้วมันเคยเนี่ยอยู่เลย ไม่ได้เห็นกันนานแล้วเนาะ ไม่มีเวลามัวแต่ยากการยากงาน มองยังไงนี่อยู่ในบันกระดามภาษาเขมรเรียกกระดามภาษาสวยเรียกกระตามนะ ปูม้า กระตามไส้ กระดามไส้มัวยำใส่มะม่วง เอ๊ะ เดี๋ยวว่าผมพูดมากรำคาญอีก อุ้ย ลองเนื้อเลยนะ อืม อืม ยังเหลืออยู่สวยน้ำ อืม หวานฉ่ำเลย สาระแหน่นะ สดน้ำหน่อย อืม รายการเหรอ ซื้อของมากิน ยังไม่มีเวลา หมดแต่ยากกับงานเอ้า จิ้มน้ำหน่อย ไปทุกคน อืม อันนะ อืม ดู ล้างผักยังไงอย่างเงี้ย อืม สดน้ำยำ ไงเงี้ยอร่อยอยู่ครับ อือหือ โซยน้ำ อุ้ย โอ้ย โอ้ยจับเพนกเนาะ อืม โอ้เปรี้ยวมะม่วง อืม กำเลอเลยเนี่ยโอ้ อืม